ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์ คอลัมน์คิดเขียนคุย โดยคุณรุ่งเรืองปรีชากุลมานำเสนอครับ เขมรขี่ไทยเพราะมีใส้ศึก ประเทศไทยยามนี้ คลับคล้ายตอนกรุงศรีอยุธยาจะแตกครั้งสุดท้ายในปี สองพันสามร้อยสิบ ก่อนจะมาเป็นกรุงธนบุรีและกรุงรัตนโกสินทร์ในวันนี้ นั่นเป็นเหตุการณ์เมื่อ สองร้อยห้าสิบแปด ปีมาแล้ว ที่เราเสียกรุงให้แก่พม่า แต่ในวันนี้ เรามีศึกเขมรมาประชิดที่ชายแดนไทยกัมพูชาตลอดแนว อันเนื่องมาจากเขมรซึ่งเปรียบเหมือนงูเห่า ที่เลี้ยงไม่เชื่องและคบไม่ได้ต้องการจะยึดดินแดนไทย โดยฝ่ายเขมรที่มีสองพ่อลูกตระกูลฮุน คือฮุนเซนและฮุนมาเน็ต หมายมั่นปั้นมือจะยึดปราสาทตาเมือนธม ปราสาทตาเมือนโตด และปราสาทตาควายที่จังหวัดสุรินทร์ และอีกหนึ่งพื้นที่บริเวณมอมเบย สามเหลี่ยมมรกตจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุปะทะเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมปลายเดือนที่แล้ว จนกลายเป็นข้อพิพาทลุกลามขยายผลมาถึงวันนี้ และเมื่อวานนี้วันที่ สิบห้า มิถุนายน ฝ่ายเขมรโดยฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กแจ้งว่า รัฐบาลกัมพูชาได้ยื่นหนังสืออย่างเป็นทางการต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือ ไอ ซี เจ หรือศาลโลก เพื่อขอให้พิจารณาข้อพิพาทเขตแดนบริเวณทั้งสี่จุดตามที่กล่าวนั้นเรียบร้อยแล้ว เนื้อหารายละเอียดในโพสต์ของฮุนมาเน็ตที่เพิ่งจะกลับมาจากฝรั่งเศสในวันที่ สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมา หลังไปตระเวนเดินสายล็อบบี้ฝรั่งชาติยุโรปและนานาประเทศ เกี่ยวกับข้อพิพาทไทยเขมร โดยได้พบกับประธานาธิบดีมาครงแห่งฝรั่งเศส และอันโตนิโอ กูเตเรส เลขาธิการ ยู เอ็น ระบุว่า บังเอิญว่าพอดี วันที่ สิบห้า มิถุนายน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง หรือ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า ซึ่งผ่านมาแล้ว หกสิบสาม ปี เป็นวันที่ศาลโลกมีคำพิพากษาให้กัมพูชาเป็นฝ่ายชนะในคดีปราสาทพระวิหาร แม้เหตุการณ์ทั้งสองจะห่างกัน หกสิบสาม ปี แต่จุดมุ่งหมายยังคงเหมือนเดิม คือการเลือกใช้กลไกกฎหมายระหว่างประเทศ และการแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธีผ่านศาลโลก นายกรัฐมนตรีเขมรที่สืบทอดอำนาจผูกขาดต่อจากฮุนเซนผู้เป็นบิดา ยังกล่าวจากการโพสต์เฟซบุ๊กครั้งนี้ด้วยว่า กรณีข้อพิพาทในพื้นที่ปราสาทตาเมือนทม ตาเมือนโตด ตาควาย และบอมเบย เป็นเขตที่ซับซ้อน เสี่ยงต่อการปะทะทางทหาร และกลไกทวิภาคีไม่สามารถคลี่คลายได้ เช่นเดียวกับคดีปราสาทพระวิหารในอดีต กัมพูชาแสวงหาเพียงความยุติธรรม ความเป็นธรรมและความชัดเจน ในการปักปันเขตแดนกับประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อไม่ให้คนรุ่นหลังต้องประสบปัญหาเดียวกัน เขมรไปไกลถึงขนาดนั้นแล้ว ฝ่ายไทยโดยผู้นำที่ไร้สติปัญญาและอ่อนด้อยความรู้ความสามารถในทุกเรื่องที่ชื่อแพทองธารชินวัตร ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีหุ่นเชิดของทักษิณผู้เป็นบิดา ก็ยังย่ำอยู่กับที่ ทำให้ฝ่ายไทยต้องตกเป็นฝ่ายตั้งรับเขมรมาตลอด แม้แต่เรื่องการประชุม เจ บี ซี หรือคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา ใครๆก็รู้ว่าแก้ปัญหาเรื่องข้อพิพาทไทยเขมรไม่ได้ แต่ก็ยังเพ้อเจ้อว่าจะคุยกับเพื่อนบ้านได้อย่างมิตร ในขณะที่เขมรตีแสกหน้าวิ่งไปฟ้องศาลโลกเรียบร้อยแล้ว แม้เรื่องของแรงงานเขมรไทยก็ยังช้ากว่าเขมรหลายก้าว และก็เหมือนจะเกรงใจเขมร จากการโพสต์ข้อความผ่านโลกโซเชียลเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายนเมื่อวานนี้ของแพทองธารว่า รัฐบาลไทยไม่เคยมีแนวคิดผลักดันแรงงานต่างด้าวประเทศใดออกนอกราชอาณาจักร แต่หากมีประเทศที่ออกมาตรการเรียกแรงงานกลับบ้านและมีงานรองรับ ถือเป็นสิทธิเสรีภาพที่แรงงานแต่ละประเทศจะตัดสินใจ และอยู่ภายใต้ความรับผิดชอบของรัฐบาลประเทศนั้น โพสต์ของแพทองธารเหมือนเป็นการสนองรับโพสต์ของฮุนเซนและฮุนมาเน็ตที่ทำสงครามข่าวผ่านโลกโซเชียลมาอย่างต่อเนื่อง เกี่ยวกับแรงงานเขมรที่เข้ามาทำงานในประเทศไทย แทนที่จะต่อสายคุยกันตามที่อ้างว่าติดต่อสื่อสารกันตลอด ทั้งพ่อและลูกของสองตระกูลไทยและเขมร เพื่อเป็นการเคลียร์ความเข้าใจผิดของเขมรให้เกิดความเข้าใจตรงกันกับไทย ดังที่ฮุนเซนโพสต์เมื่อวันเสาร์ที่ สิบสี่ มิถุนายน จากการรายงานของเว็บไซต์ The พนมเปญโพสต์ระบุว่า ฮุนเซนได้เรียกร้องให้แรงงานชาวเขมรที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยเดินทางกลับประเทศ ฮุนเซนโพสต์ว่า ผมขอเรียกร้องให้พี่น้องของผมกลับประเทศ ก่อนที่ทางการไทยจะเนรเทศคุณ และทำให้คุณอับอายขายหน้า ผมพูดแบบนี้เพราะผมเข้าใจดีว่า ข้อพิพาทชายแดนกัมพูชาไทยจะลากยาวไปอีกนาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อกัมพูชายื่นคำร้องต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ เมื่อถึงเวลานั้นกลุ่มหัวรุนแรงของไทยและกลุ่มทหารไทยบางกลุ่มจะหาวิธีทำร้ายพี่น้องของเรา ส่วนฮุนมาเน็ตก็โพสต์สอดประสานกับผู้เป็นบิดาว่า ในกรณีที่มีการส่งตัวแรงงานกัมพูชากลับประเทศเป็นจำนวนมากจากประเทศไทย ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม รัฐบาลได้เตรียมมาตรการที่จำเป็นทั้งหมดเพื่อบริหารจัดการสถานการณ์ดังกล่าวแล้ว มาตรการเตรียมความพร้อมของฮุนมาเน็ตก็คือให้กระทรวงแรงงานและการฝึกอาชีพกับกระทรวงเศรษฐกิจและการคลังของเขมร ประสานงานกับหน่วยงานอื่นๆเพื่อจัดแพ็กเกจช่วยเหลือทางสังคมและเศรษฐกิจ แก่แรงงานเขมร เจ็ดหมื่น คนที่จะกลับไปเขมร ตลอดจนให้สมาคมธนาคารกัมพูชาและสมาคมไมโครไฟแนนซ์กัมพูชา หาวิธีบรรเทาภาระทางการเงินของแรงงาน ที่อาจมีหนี้กับธนาคารหรือสถาบันการเงินไมโครไฟแนนซ์เป็นต้น อีกหนึ่งข้อความที่ฮุนมาเน็ตปลุกใจคนเขมร ซึ่งถ้าเป็นประเภทพวกมือไม่พายเอาแต่เท้าราน้ำ อย่างอาจารย์มหาวิทยาลัยสามกีบในบ้านเราก็ต้องบอกว่า ปลุกความคลั่งชาติเขมร โดยฮุนมาเน็ตโพสต์ผ่านโลกโซเชียลเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมา และเป็นวันเดียวกับที่มีการประชุม เจ บี ซี วันแรกในกรุงพนมเปญว่า เมื่อประเทศชาติและประชาชนของเราเผชิญกับความยากลำบาก จิตวิญญาณแห่งความสามัคคีและการสนับสนุนซึ่งกันและกันของชาติ เป็นจุดแข็งของชาวกัมพูชาเสมอ หันกลับมาดูประเทศไทย ในเวลาเดียวกันกับที่เขมรเตรียมความพร้อมเปิดสงครามกับไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในทุกด้าน มีการชิงปิดด่านชายแดนไทยอย่างมีชั้นเชิงในเรื่องการได้เปรียบทางเศรษฐกิจและการค้า ชิงตัดไฟฟ้าตัดเน็ต ชิงไปฟ้องศาลโลกก่อนการประชุม เจ บี ซี และสิ้นสุดวางกำลังทหารอย่างแน่นหนาตลอดแนวชายแดนไทยเขมร และหันปากกระบอกปืนใหญ่มีระยะยิงเข้ามาในเขตแดนไทยอย่างประชิด ก็ปรากฏว่า ฝ่ายไทยเหมือนกรุงศรีอยุธยาก่อนจะแตก นอกจากจะมีไส้ศึกเทใจให้เขมรแล้ว รัฐบาลยังกัดกันอย่างกับสุนัขแย่งชามข้าว ทั้งภายในของแต่ละพรรคและระหว่างพรรคที่เข้ามาร่วมเป็นรัฐบาลผสม ในการแย่งชิงเก้าอี้รัฐมนตรีและกระทรวงเกรด เอ ที่มีทั้งวงเงินงบประมาณสูง อันจะเป็นช่องทางในการหาผลประโยชน์จากการคอร์รัปชัน และเป็นกระทรวงที่ใกล้ชิดกับชาวบ้านอย่างกระทรวงมหาดไทย ที่พรรคเพื่อไทยจะแย่งจากพรรคภูมิใจไทย เห็นแล้วก็ได้แต่สะท้อนใจ แม้กองทัพไทยจะแข็งแกร่งและเป็นที่อบอุ่นใจของประชาชนคนไทย แต่เมื่อรัฐบาลเป็นอย่างนี้ รบกับเขมรร้อยครั้ง ก็แพ้เขมรทั้งร้อยครั้ง ถ้าเป็นสมัยกรุงศรีอยุธยาก็คงต้องบั่นหัวไส้ศึกในบ้านเรา แล้วเสียบไว้ตรงชายแดน ให้สองพ่อลูกฝั่งเขมรเห็น รุ่งเรืองปรีชากุล ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลแพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty.